สวัสดีครับ ผมซันจากช่อง Director Sun ครับ วันนี้จะมารีวิวสตูดิโอ KGplus ในเฟสที่ หนึ่ง นะครับ จริงๆสตูดิโอเราวางไว้ว่าจะทำไว้ทั้งหมด สาม เฟส แต่เราจะมาให้ดูก่อนว่าเฟสที่ หนึ่ง ที่เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดคุณเดินเข้ามาใช่ไหมครับคุณก็จะเจอม่านก่อนข้างนอกผมเปิดให้ดูหน่อย นี่เป็นประตูนะครับ คุณจะเดินเข้ามาจากทางนี้นะครับ แล้วคุณก็จะเจอม่านนะครับ คุณก็จะปิดไปเพราะว่ากันแสงแดด อันนี้จะเป็นผ้าม่านแบบกันแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีแสงแดดเข้ามาเลย และเมื่อคุณมาถึงใช่ไหมครับ คุณก็จะเจอโต๊ะตัวนี้ครับ เป็นโต๊ะที่เอาไว้แบบคุณเอาไว้วางของ วางแก้วน้ำ วางอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าคนที่มาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอก็จะต้องพกของเหล่านั้นมาด้วยใช่ไหมครับ ก็เอาวางตรงนี้มีที่ให้นั่งพักครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งครับผม เอาไว้ตากล้องอยู่อะไรประมาณนั้น อนาคตใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของเฟสสอง แต่ที่เฟสแรกมีอะไรบ้าง มาดูกันดีกว่า เริ่มจากตรงนี้เลยครับ นี่คือเฟสที่หนึ่งครับ เป็นห้องครัว ห้องครัวแบบจำลองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกคุณจะต้องมี คุณจะมีฉากข้างหลังกับโต๊ะด้านหน้านี้ ซึ่งเป็นโต๊ะที่เอาไว้ทำอาหารโดยเฉพาะนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยให้มองว่ามันคือ background ซึ่ง background มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะขอเอาเนี่ยไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน เพราะว่าอันเนี้ยคือเตาที่คุณจะได้ใช้จริงๆนะครับ นะครับ แล้วเชฟก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อมา ตรงนี้นะครับ จะมีผ้าซึ่งสามารถใช้ได้นะครับ เป็นผ้าที่เอาไว้ใช้ในครัว ก็จะไปประกอบฉากอะไรประมาณนี้ ได้แล้วแต่เลย ส่วนตรงนี้จะเป็น mock up นะครับ ไม่สามารถใช้ได้จริงนะ อย่าเผลอใช้จริงเด็ดขาดนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือ mock up กล่องดูดควัน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของปลอม แค่เป็น mock up ให้ดูสวยๆเฉยๆ ส่วนกระจกอันนี้ที่มันจะดูเหมือนเตาแก๊สจริงๆ เป็นแค่กระจกวางเฉยๆนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นแค่ mock up ใช้จริงไม่ได้ ของที่ใช้จริงได้อยู่ด้านหน้านี้ นี่นี่อันนี้ใช้จริงได้ อันนี้เป็น mock up ก็จริงนะ แต่ว่า กระทะเตา เอ้ยนี่อะไรหม้อ หรือแม้กระทั่งกาน้ำร้อนเนี่ย อันเนี้ยใช้ได้จริงหมดเลยนะ แล้วก็จะมีแผ่นรองเวลาร้อนได้ เวลากระทะมันร้อนใช่ไหม let's say ว่าเราทำอาหารอยู่ปุ๊บใช่ไหม แล้วมันลงมันร้อน จะเอาออกจากเตา แล้วก็เอาพักไว้ตรงนี้ อันนี้คือที่กันความร้อนนะครับ ก็ใช้งานประมาณนี้ ต่อมา shelf นี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทั้งแถบเนี่ย เนี่ย อันนี้คือของปลอมนะครับ ไม่สามารถใช้งานจริงได้นะ อย่า อย่า อย่าทะลึ่งเทลงไปนะครับ เพราะคุณเทไปเนี่ย มันก็จะ มันก็จะล้นออกมาข้างนอกครับผม ดังนั้นตรงนี้อย่างที่บอกไปเป็น mock up ข้างบนนี้ก็เป็น mock up เหมือนกันนะครับ แต่เป็น mock up ที่ผสมของจริงนิดหน่อย ตรงเครื่องปรุงพวกนี้ครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ mock up เท่านั้น ของวันนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ mock up ตรงนี้ลูกค้าสามารถปรับย้ายได้นะครับ ว่าเอออยากขยับตรงนี้หน่อยตรงนั้นตรงนั้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ขยับได้หมดเลย แต่ว่าแค่ว่าพอใช้จบก็เอามันกลับเข้าที่เดิมด้วย ต่อมาตรงนี้จะมีอ่าทิชชู่ไว้ใช้นะครับ เป็นทิชชู่แบบใช้ในครัวก็เวลาทำอาหารถ้าเกิดมันเลอะอันนี้ก็ใช้ได้ตามสะดวกเลย อ่ะต่อมาจะเป็นของมีคม อันนี้จะเป็นมีดกรรไกรซึ่งใช้ได้จริงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูอันหนึ่ง นี่นะมีโลโก้อีเกียด้วย อันตรายนะครับ ก็เราใช้ก็ระวังนิดนึง อ่ะทีนี้จะมีเพิ่มเติมนิดนึงในเก๊ะนะครับ อ่าด้านหนึ่งอาจจะเป็นที่นั่ง ส่วนด้านหนึ่งจะเป็นเก๊ะอย่างที่เห็นเนี่ย โอ้พูดถึงเก๊ะผมขอชี้แจงก่อนแล้วกัน เผื่อใครเข้ามาแล้วเปิดเก๊ะเล่นนะครับ
อันนี้ลิ้นชัก
นั่นแหละเออลิ้นชักหรือเก๊ะก็ตามแต่นะครับ ตรงนี้ครับด้านหลังเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันคือ mock up ดังนั้นทั้งหมดเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้ รวมทั้งถึงตรงนี้ด้วยครับ ตรงเนี้ยจะเปิดไม่ได้ทั้งหมดสองอัน แต่ว่าสี่อันเนี้ยเปิดได้ ซึ่งคุณก็จะเจอ ทิชชู่สำรอง อ่าแล้วก็เตาสำรองในนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก ช้อนส้อมเอาไว้ใช้ประกอบเวลาคุณถ่ายวิดีโอแบบหรือว่าถ่ายภาพนิ่ง อันนี้ใช้งานจริงได้เลยครับ
ตอนนี้
ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้ซึ่งเอาไว้ใช้นั่งนะครับ ถามว่ามันใช้งานได้จริงไหมเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้เนี่ยของจริงนะครับ แต่ว่ามันแค่อาจจะจะไม่เข้ากับฉากนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าพอคุณนั่งแล้วเนี่ยคุณจะสูงเท่าเชฟเลย สวัสดีครับเชฟ
อีกก็เดี๋ยวจะเสียแล้วจ้า
ถามว่ามันใช้งานได้ไหมจริงๆมันก็ฟังดูเหมือนจะใช้งานได้ถ้าเกิดคุณทำแบบซีนโอมากาเสะอะไรเงี้ย แต่ตากล้องลองหาทางหลบมุมหลบมุมหน่อยว่ามุมไหนสวยได้อยู่นะ ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีให้ดู demo ให้ดูนะว่าว่าพอถ่ายจริงแล้วเป็นยังไงนะถ้างั้นเก้าอี้ตัวเนี้ย เอาไว้ทำอะไรนะครับ มันมีอีกโซนหนึ่งของเฟสหนึ่งนะ เราจะให้ดู ตรงนี้คือโซนที่สองนะครับ จะเป็นโซนถ่ายภาพกับฉากสี ตอนนี้เรามีให้สองสีก็คือสีขาวและสีดำนี่นะครับ สีดำส่วนสีขาวอยู่ด้านบนก็สามารถลอกดึงลงมาได้เลย นะครับ ก็ดึงไปจนสุดนู่นเลยก็ได้แล้วแต่ว่าคุณต้องการเห็นเต็มตัวหรือเปล่าก็แล้วแต่ อันนี้เลือกได้ตามใจ แล้วเราก็มีกระจกไว้ให้แบบแต่งตัวนะครับอ่ะส่องกระจกดูตัวเองหน่อยแล้วก็ นะครับ ส่วนเก้าอี้ตัวนี้ก็เอามาใช้ ถ่ายแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดจัดไฟมันก็จะสวยกว่านี้ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน ทีนี้พอ พูดถึงฉากตรงนู้นใช่ไหมครับ มีอีกสองเรื่องที่ผมต้องพูด ก็คือ ตรงนั้นเป็นครัว mock up มันใช้ได้ไม่หมดใช่ไหมดังนั้นเราจะมีครัวจริงๆให้อยู่ในห้องนี้นะครับเป็นครัวขนาดเล็กเอาไว้แบบเตรียมวัตถุดิบหรือว่าต้องล้างจานอะไรเงี้ยก็จะใช้ในครัวนี้แทนนะครับส่วนห้องน้ำก็จะมีห้องเดียวนะครับผมเป็นห้องนี้ประตูเป็นบานสไลด์นะ แบบนี้นะครับหลายคนชอบดันเข้าไปผมจะติดป้ายเลื่อนให้ว่ามันต้องเลื่อนนะต่อมาเรื่องที่สองคือถ้าเกิด คุณมาเช่าตรงโซนนี้ใช่ไหมครับคุณจะเห็นว่ามันมีไฟอยู่ตรงหน้าต่างบานนั้นที่มีไฟโผล่มาตรงเนี้ยเราแถมให้นะครับเป็นไฟของฉากนี้เลยถ้าเกิดมาเช่าฉากนี้เราก็จะแถมไฟตัวนี้ให้ด้วยซึ่งไฟตัวนี้สามารถปรับได้นะครับผมมาดูกันเป็นไฟของ Godox นะ ถ้าเกิดเราอยากให้มันมืดหรือสว่างหรือปรับแสงเนี่ยมันสามารถปรับได้ปรับเป็นเคลวินได้นะก็คือถ้าเกิดเราต้องการไฟสีเหลืองอ่ะมันก็จะเหลืองเลยลองหันไปดูนู้น มันก็จะเหลืองแบบที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันฟ้าหน่อย ก็ ปรับไปอีกทางนึง มันก็จะฟ้าอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ปรับความสว่างได้ต้องการสว่างมากกว่านี้สว่างน้อยเบาๆหน่อยแล้วแต่เลยซึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ก่อนดีกว่า อ่า let's say ว่าเราปรับประมาณนี้ ตอนนี้เราเปิดไฟของ ของสตูดิโอซึ่ง มันเป็นไฟบ้านมันก็เลยอาจจะแบบ รบกวนหน่อยอาจจะแบบไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเงาสวยมากไหมเดี๋ยวผมจะปิดไฟบ้านให้ดู ลองดูตรงนั้นเป็นดีขึ้นไหม และนี่ก็เป็นเบื้องต้นของ สตูดิโอ KG Plus ในเฟสที่หนึ่งนะครับซึ่งเราจะเปิดให้เช่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้ไฟเพิ่มแบบว่ามาแค่ตัวเปล่าแล้วก็อยากได้ชุดไฟแบบจัดเต็มเรามีไฟให้เช่าเพิ่มได้นะครับสามารถกด add on ได้ซึ่งไฟที่ใช้จะไม่ใช่ไฟแบบ แบบเป็นไฟหลอดแบบปกตินะครับเป็นไฟ ระดับเดียวกับ production เลยซึ่งพอ set up แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปขอขอเพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึงลูกค้าที่มาใช้สตูดิโอฉากนี้ของเรานะครับเรามีปลั๊กไฟให้สองจุดซึ่งก็คือปลั๊กไฟตรงนี้นะครับจะอยู่ข้างถังขยะสามารถดึงออกมาได้นะครับปลั๊กปลั๊กมันจะยาวประมาณ ห้าเมตรแต่เราซ่อนสายไว้ข้างล่างสามารถดึงมาได้นะซึ่งเวลาตามอย่างที่บอกมีมีฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งทางนี้ นี่นะครับ ก็อยากใช้ยาวเท่าไหร่ก็ดึงไปดึงไปได้แค่ห้าเมตรนะ เวลาจะใช้ตัวเนี้ยก็คือให้ใช้คู่กับตัวนี้ตัวเตานะครับสามารถใช้ได้กับปลั๊กตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันรองรับที่สิบหกแอมป์ถ้าเกิดลูกค้าพกปลั๊กมาเอง แล้วมาเสียบตัวเครื่องจะช็อตแล้วมันจะเกิดความเสียหายนะครับแล้วมันจะโดนค่าปรับกันดังนั้นก็ทำตามเงื่อนไขของสตูดิโอด้วยนะครับใช้ปลั๊กนี้แทน ซึ่งขอขอเพิ่มเติมนิดนึง เวลาที่ลูกค้ามาใช้ใช่ไหมครับลูกค้าบางคนสูงบางคนตัวเตี้ยอะไรเงี้ยเรามีนี่ให้ อันนี้เป็น Apple Box นะครับเป็นกล่องที่ไว้ใช้ในการถ่ายทำ ยกยกยกตัวอย่างเช่น let's say ว่าไอ้คุณอ้ำคุณกับผมอยู่คนละความสูงกันใช่ไหมความสูงมันต่างกันทีนี้อยากให้สูงเท่ากันผมคิดว่าใช้ ห้านิ้ว นี่ก็พอ อ่านี่เป็นกล่องแบบ quarter นะครับแต่จริงไม่รู้จักชื่อหรอกมันคือกล่องธรรมดาแหละ อ่ะ อ่ะยืน
ผมเยี่ยมมันจะไม่หักแล้วเนี่ย
ไม่หักดินี่รับน้ำหนักรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่คนหนักร้อยโลกว่าก็ขึ้นได้สบายอ่ะทีเนี้ยถ้าเกิดมันยังมันยังไม่ได้เนี่ยเราก็เลือกนะครับมันจะมีหลายค่อนข้างหลายไซส์ให้เลือกนะอย่างนี้อันนี้แผ่นบางสุดนะครับอ่ะ นี่นะครับผมก็วางซ้อนกันทั้งหมดสองอันนะครับอ่ะอ่ะลองดูว่าเป็นไงเท่ากันหรือยัง นี่ครับก็กล่องพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้เต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นฉากนี้หรือว่าฉากนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพอจัดไฟแล้วเนี่ยเป็นยังไง ไป
สวัสดีครับและนี่คือรายการอาหารที่คุณก็รู้นะครับว่าทำไปก็กินไม่ได้นะครับแล้ววันนี้เชฟจะมาทำอาหารให้ดูนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากกระทะก่อนนะครับนะครับเชฟจะทอดไข่ให้ดูนะครับแต่ว่า
เชฟก็ผิดแนวกระทะแล้ว
มีน้ำมันนะครับแล้วก็มีเอ่อกระทะร้อน ปกติแล้วเชฟก็จะไม่ทำอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมันดูไม่โปรนะฮะ เชฟก็เปิดแม่งสองเตาเลยนะครับแต่ว่าเชฟก็จะต้มน้ำไปด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับพอกระทะร้อนเราจะเอามืออังดูนะครับไม่ต้องแตะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับใส่มากใส่น้อยนะครับใส่เยอะไปไม่ดีนะครับเดี๋ยวเป็นมะเร็งนะครับ เราก็ทอดไข่ดาวที่นี้หยิบไข่ โอเคนะครับพร้อมกับพื้นเรียบๆแล้ว
เราเลือกอยู่ดี
นี่ Amazing กลับด้านได้ไหมครับพอมันลื่นแล้วใช่ไหมครับเราก็ เลื่อนนะครับเลื่อนไปให้หน้าหลังนะครับอย่าให้น้ำมันกระเด็นใส่ตัวนะครับ กลับด้านนะครับ
เยี่ยโคตรเซียน
ผมว่าทำกับข้าวกินทุกวันนะครับ
อ่าเมื่อกี้เราดูตัวฉากครัวไปแล้วใช่ไหมครับต่อมาจะเป็นฉากของขาวดำเมื่อจัดไฟแล้วนะครับอันนี้เป็นไฟเบื้องต้นที่เรามีให้นะก็คือจะมีไฟ Aputure สามร้อย ดี กับ Aputure หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี นี่ไม่นับ Godox ที่เราแถมให้ตรงนั้นนะคือมีให้อยู่แล้วต่อให้ไม่ซื้อไฟเพิ่มอันนั้นเราก็มีให้นะครับ มาดูกันดีกว่าเบื้องต้นที่เราแตกต่างจากที่อื่นนะครับก็อย่างของที่อื่นก็จะเป็นไฟแล้วก็อย่างมากก็จะมีโคมหรือว่าโดมแบบนี้ให้นะครับแต่ว่าของเราจะมีตัวนี้ให้ครับเห็นแสงข้างหลัง ของอ้ำไหมครับเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมแสงที่เป็นคัดเนื้อเป็นลายๆไงครับผมซึ่ง เดี๋ยวให้กล้องอ่ะลองถ่ายดูดีกว่าว่าถ้าเกิดมีอ้ำแค่ฉากขาวเป็นยังไง นี่เป็นภาพกว้างนะครับก็จะประมาณนี้ ซึ่งเราอาจจะต้องถอยตัวไฟออกมาหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาพแคบผมว่ามันจะได้เลยอ่ะเราเข้าไปดูภาพแคบ มีเดียมเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก สัมภาษณ์นะครับ
ก็คือตอนนั้นนะครับที่ผมซื้อบ้านด้วยเงินสดนะครับคือคนไทยชอบติดนิสัยผ่อนนะฮะอย่าผ่อนนะครับไม่ดีนะครับต้องซื้อเงินสดเท่านั้น
อ่าก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีลายให้เลือกมากมายนะครับข้างหลังถือว่าไม่ชอบลายนี้ก็มีลายอื่นเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ฉากขาว plain ๆเลยเนี่ยมันอาจจะแบบ เรียบไปนิดนึงดังนั้นนี่คือสิ่งที่เรามีให้นะครับเดี๋ยวให้ดูดีว่ามีลายอะไรกันบ้างนอกจากลายแล้วมีสีด้วยนะก็คือเราจะมี เจลเปลี่ยนสีให้ก็คือมันเอาไปใส่ตัว ข้างบนนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเนี่ยตอนที่เราตอนที่ลูกค้าเช่า แสงด้วยใช่ไหมครับเช่าไฟด้วยเนี่ยก็จะมีทีมงานของเราคอย support ให้แบบลูกค้าอยากได้อันนี้ทีมใส่ให้ลูกค้าไม่ต้องใส่เองนะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดความเสียหายแล้วลูกค้าต้องรับผิดชอบก็ให้ทีมจัดการให้เลยดีกว่า อ่ะทีนี้มาดูมาดูลายกันนอกจากสีสีมีประมาณแปดสีนะก็จะมีสีแดงสีส้มสีชมพูสี อะไรก็ว่าไปน้ำเงินมีให้ดูตามนี้เลยเนี่ยสี นะครับ
ผสมได้ไหม
แล้วก็จะมีลายให้เลือกด้วยนะเดี๋ยวผมให้ ให้ดูเบื้องต้นว่าเรามีลายอะไรบ้าง ก็อย่างตอนเนี้ยจะเป็นลายขีดๆนะครับซึ่งเราสามารถปรับเบอร์หรือปรับโฟกัสได้นะเดี๋ยวผมเอาลงมาดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆปรับชัดปรับเบลอ แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าอยากได้แบบไหนนะส่วนตัวฉากเนี่ย ก็ ใช้เจ้าเจ้าตัวนี้นะครับที่เป็นเหล็กเนี่ย ถอดแล้วก็เปลี่ยนซึ่ง ซึ่งถ้าเกิด ตอนเปลี่ยนเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะร้อนมาก ก็อย่างอย่างที่บอกไปว่าเรามีทีมงานเดี๋ยวทีมงานจะต้องใส่ถุงมือแล้วก็เปลี่ยนให้ตอนนี้ผมไม่มีถุงมือถ้าเกิดจับไปเนี่ยมันร้อน แต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีลายอะไรบ้าง ลายนะครับก็จะมี ลายหน้าต่างสี่เหลี่ยมมีลายขีดๆแบบนี้ มีลายสปอตไลท์เป็นกลมๆนะซึ่งพอใส่ปุ๊บก็จะเป็นไฟกลมๆสปอตไลท์ นะครับ แล้วก็มีลายแบบเป็นขีดเป็นเส้น อ่ะเราไปพาดตัวได้อะไรอย่างนี้ ต่อมาจะเป็นแผ่นสีดำ ก็แผ่นสีดำอาจจะมีสองด้านก็คือด้านบนกับด้านล่างแล้วข้างล่างนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไออันนี้ผมไม่รู้มันคือลายอะไรเหมือนกันข้างบนเป็นสองรูข้างล่างเป็น ลูกตูดเหรอ
ไม่ใช่ เป็นแบบ W U U U ติดหลอกอะไรเงี้ย
ไม่รู้คืออะไรเหมือนอ่ะแล้วก็มีลายหัวใจกับเหมือนเป็น
ใบ ใบ
ใบเมเปิลป่ะ
ใบมะละกอ
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หัวใจให้ดูดีกว่าเพราะว่าผู้หญิงเขาน่าจะจะชอบก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์แบบแบบแคบกับแบบกว้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นสปอตไลท์แบบกลางแล้วก็เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับเผื่อใครอยากจะถ่ายเซเลอร์มูน
พระจันทร์เต็มดวง
อันนี้ผมใส่แบบหัวใจให้ดูดีกว่า นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะก็คือปรับได้นะจะเอาชัดจะเอาเบอร์หัวใจเนี่ยข้างหลังเนี่ยแล้วแต่เราเลย นี่นะสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนสีนะจากอันนี้เป็นสีขาวใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูใส่เข้าไปข้างหน้า นี่นะเราก็จะหัวใจสีชมพู ไปแล้วนะครับ น่ารักเลยทีเดียว ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเปลี่ยนสีนะครับ ไม่อยากได้ background สีขาวหรือว่าสีดำนะครับ ลูกค้า เพิ่มเงิน ห้าร้อย บาท ก็จะเป็นสีที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ และนี่คือรีวิวสตูดิโอ KG Plus เฟสหนึ่งแบบคร่าวๆครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยดูได้ในลิงก์ข้างล่างนะครับ หรือข้างบน นะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย